มาพี่น้องมาไล่ปลากันนะครับเด้อ เออ โอ้โห เยอะมึง เนี่ย ไปไปเลย
เนี่ยไร
เออไปในหลายแห่ง
มาหอนี่พันทั้งเหนือทั้งเลิก ลองน้ำตื้นมันบัง
หนาเพลงเอี้ยวไงไงฮะ
ลองมึง เรื่องเนื้อแค่นะ
เออ เอาเลย
เนื้อแค่นะ
กด เหยียบ อ่ะเด้อเหยียบบังจอดเด้อ
ปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บไฟอู้อู้
ปึ๊บ
เป็นไหน
ไฟอู้
เอาเบิ่ง
ไอ้
เอาไหวบ่
มีบ่
เป็นไหน
เงียบ
เอ๊ะนี่ติล่ะ เตะแหบออก
บ่ขึ้นเนาะ
ก็ถือป้ายข้างมาเลย
เหี่ยว เหี่ยวก็บ่ขึ้น
<laughs> บ่ขึ้นบ่ตีน้ำเลยปกติเป็นตามีปลาคอ
เนาะ
มีสิมีอยู่หน้าแหกับท้ายแหครับที่มันสิพอป้าง่ายๆเพราะว่ามันกำลังตื่น
เอาโลดมันได้
เอาเด้อเดี๋ยวเหยียบเหยียบตัวนึงเด้อปลาขาวเกหน่อยบ่
เออเอาเลย
เอาเอาเอาที่ร้านมาในโอนก็ได้ นี่โอนเหยียบไว้ปลาขาวเกหน่อยเนี่ย <laughs>
เขาเหยียบ เอาเลย หน่อยเฮ้ยใหญ่เก็บได้เลย
อีสายอีสายเด้ออีสาย
โอ้เหนียวคือลายเสร็จตึง
นี่นี่นี่อีสายอยู่นี่
อยู่ไกลแห่งติ่นบ่
โอ้
เดี๋ยวมวนอีก
อย่าไปใกล้เด้อ
มันจับ
เอาตีนตะตอเบิ่งตีนให้เด้อ
เหนียวบ่ได้ออกเลยตัวนี้
นี่ครับเพิ่นนะโอเคครับมันจับแล้ว น่าจะเป็นปลาขาวเก้ครับประมาณสองนิ้ว
แหน่มองนี้บ่ได้ออกเลยแม่นหมดเลย
สามนิ้วสองนิ้วละ เนี่ย
แหน่
สามมัน
อู้ข้างนี่แม่นหมดเลย
ก็ว่าเท่าถั่วเนี่ย
เอาหมอนี่ก็ถีบกันเว้ย
เป็นมุนหาตีนยางตีนแหอยู่ใกล้หนึ่ง
ไก่บ่ได้อีหลีตัวหมอนี่ถีบสะถีบซ้ายเลย
เดี๋ยวให้ต้มกัน
ตีนแหอยู่ใกล้หนึ่งมองมองตะแหลกก็กลับไปน่ะโอ้นี่ตรงบีละ
โอ้ยขาว
น่าหนอแล้วใส่นี่
โอ้ยแต่หมองนี้
ปิดตีนแล้วปะ ปิดตีนแล้วปะ
ปิดละ
หมองนี้บ่ได้เห็นป้ายง่ายเลย
ปิดเลย ไม่ก็เอา
เอาสุยาง
ว่า คือบ่ต่ำตกปกตกปก
โอ้คือลงแนวนี้หน่อยเนาะลงลงโอ้ ลงแห้งโพด มุนไปด้นในแนวนี้
ก็ได้ถือกี่ว่า อะไรบ่มา
นี่ครับพี่น้องนี่แหละอาโซ่ไหม อันนี้จับไปให้
มันเลิกแห้งไว้ทุกที
ปลาตอง
ปะต้องครับ
เออ โอ้หน้าทั้ง
เออ
หลุดมือเด้ปลาตองมันเคยดิ้นหลุดมือเด้
พี่ก็ท่วมหัวเว้ย บ่รู้ดอก
เบิกกระซ้ำที่ดีเด้อ
อืมโอ้ย น้ำเลิกจะท่วมหัวเว้ย
ปิดปิดแฮแล้วบ่ปิดแฮแล้วบ่
เลิกแข่ง
อืม
ปิดหมอออกแล้วบ่
ป้าต้องสิอยู่แต่ไหน
ครับเพิ่นมุดเอาป้าครับหมูมันมุดเอาป้ามุดหาป้าเพิ่นนะสู้สู้เพิ่นลงเลย เดี๋ยวบ่หูนะครับเด้อ ลงไปข้าวหนึ่งแล้วครับ ได้บ่ ป้าสูตรบ่นี่หางนั่นนะ
ตั้งสิทวัฒน์ ปะ
ป้าสูตรอันนี้
ปะสูตรปะ
เอาผู้ล่าม
เออป้าสูตรบ่
ปะกุหลาบ โอ้กุหลาบ
ตัวงาม
ตอนนี้ตั้มแห้งนี่ต้นแบบสินี่
ตัวงามเนาะ
สู้ลงเลย
เออสูตรปึ๊บลงเลย
งามอยู่โอ้ยกระสังอันนี้เปิดยางเลย
กระสั่งเปิดปิดเอ้า
เปิดหยากเด้อตัวนี้เด้อ
อืม
อ้าวตรงนี้คนเปิดผู้นึง ไอ้
ตัวงามอยู่ตัว
ไอ้ทุ่ม
ช่างหน่อยนี่ช่างเถินเปิดเนี่ย
อู้ป้ายังว่าเกินป้ายังแนวนี่
ปลากุมบ่
โมเมนมันป้ากุมป้ากุมตัว
โอ้ ปลาอันนี้ละ
กุมกับกินหน่อยตัว
ปลาคุยล่ามนะ มันตัวใหญ่
เออมันตัวใหญ่ดิ
ปลาคุยล่ามตัวใหญ่
ไปแต่ตำแห้งในป้านี่ตำแห้งในป้าหางนานานี่
เดี๋ยวนี้น้ำเลิกมันเหยียบบ่ได้เว้ย
คือคือกับป้ากระสุ
เหยียบให้แหจม
เพราะว่าเขาซุ่นอยู่เลยป่ะ
ไหลสู่วังเลย
น้องลงไปเอาป้าครับ อ่าจับอะไรแต่เบิ่งจะออกทางตาได้บ่ ออกทางตาไปกระจกดีดี
โอ้ยตัวปลา
ไหนสู้ไหม
ที่นจะบอก
ตัวปลา
สะสมให้กระสั่งเด้อ
กระตั้งอยู่ใส่ประเทศ
อุ่นอุ่นไทยไทยเฮีย ได้เฮียบุญ เกาเก้ครับ ไปกำลัง คราวนี้อีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวให้น้องมาเอาอยู่ในแถวนี้ในอีสายป่ะนี่
อยู่ทางเลย
อีสายนี่วงนี้วงนี้เลย
ตรงนี้ป่ะ
เออลงไปเลยแบบเอาตีนเนี้ยไปแบบเก่าละ
ใครขาย
นี่นี่นี่อยู่วงนี้เลยเออตั้งแต่ต้นเลยนั่นอันนี้ละ
นี่บ่
อืมในในหลุมตีนในหลุม
ขอตีน
เหยียบ ตีนมาเหยียบแหไว้เด้
ตีนแหไว้ตีน
หากมันบ่แม่นไปไกลๆเด้หากบัว
อืมน้องจับเอาเลยครับ
ไปอยู่วาง
น่าจะเป็นป้าหน่อยๆแบบเก่า เขาเก้คือเก่า
แสดงไปเหยียบ
เฮ้ย
ไปหลบใกล้
<laughs> โอ้ต้นต้นนี้ก็งามอยู่เลย <laughs> ไอ้มาโซ่บ้าง เออตุ้นไว้ตุ้นไว้
คุยลำ เบิดยังเบิด
สะสมไป
ไปออก
โอ้ยืนดักหนาเฮียกับเพิ่นไปเฮ็ดตะกุนมันกันเลยมาพี่
โซ่เฮิบดีกับพ่อคือ
เห็นแต่เด่นหลายตัวสี่หาตัวง่าย เออในในอีโคอดเลย
ไปอยู่แต่มือนี่เดียว
อันเก่าละ อันเก่าเลยล่ะป้าเนียวเลยล่ะกันแนวนี่หัวแข็งๆนี่
ป้าแนวลงตรงตึก
โอเคครับมาจับเลยเด้อ ก็สั่งมารอคนก่อนน่าจะเป็นอันเดียวครับหัวมันแข็งๆ มันตึ๊ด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 เลยละน้ำมันมาสิแห่งบ่ต้นถ่วงก็คือว่าถึกป้า <laughs> เหยียบพ่อเอาเหยียบอยู่ละ เนี่ยคือพวกบุญ
บ้านเก่าน่ะ
โอ้โหมันงามเลยนี่
เออกันตัวสนิทคืออยู่
เออต้นสนิทคืออยู่
ได้ผู้ละสิบโตก็พอ
<laughs> มายุ่นหัว
ไอ้กระสัง
นี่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  นี่ต้นสนิทมันงามอยู่ครับนี่
งามอยู่
เออ
หาแต่ได้ตัวใหญ่ดอกตัวสนิทละกำลังแซ่บ
อืมพันตัวใหญ่ดอกไอ้ต้นสนิทได้หลายตัว
ตัวสนิทกำลังแซ่บ
ตึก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 น้ำมันจะพอได้ขันตึกตึกจะเหยียบแห้ง
หลายๆเอาจี
มันสิพอหลายบ่
เนี่ยเพิ่นไล่เพิ่นไล่มาอีกเดี๋ยวสิมาจอบไหนให้อีก
มันยังหาเบิ่ง บ่หามันยัง
โอเค
ไอ้ทางใด
มันเหยียบป้าตึก
เออในที่มองเด้อห่างนี้เด้อห่างขวา
ทางนี้บ่
อ่าเบิ่งป้ายังครับ
นั่นล่ะ
ป้ายังจ้ะ
โมโหกัน
เฮ้ยทำได
น้ำตื้นๆต้นนี้
แต่เบิ่งโอ้โหลงไปเอาเหรอ
โตคือๆเนี่ยบ่เนี่ย
โตคืออยู่
โอ้ขา ขาขึ้นเกี่ยวถึกปาก
โตโตคือคืออยู่โตงามอยู่
ขาเกี่ยวถึกปาก
ขนาดน้ำตื้นเลย
กระดานน้ำตื่นได้นี่
ตีไปข้างกันเหรอ
เกี่ยวถึกปลายข้างเหมือนกันยกตีนขึ้นมา
โตงามอยู่ ว่าบ่คอบ่วะบ่บ่คอบ่คอก็มึนๆ
ว่าน้ำตื่นเป็นมักเป็นคอ
ไปอ่ะ
แน่เด้อครับเด้อปะโต
ต้องงี้โอ้นี่ต้นนี้ตีขาเอาสู้ง่ายมั้ง
บ่ต้อง ใหญ่แล้วเด้อ
มันคนละต่อ
เย้
คนละป้าบ่จังว่าผู้หนึ่งว่าป้าคอผู้
กระสั่งกระสั่งกระสั่ง
ที่ต้อง
หนึ่งป้า เอาเอาสั่ง
กระสั่งกระสั่ง
อย่าหอกจำหามาดินั่น
อันนั้นมันที่ต้อง
นี่ละ
โอ้อัน
นั่น
อันนี้ละเดี๋ยวโอนมา
นั่น นั่นอย่าอย่าอย่าดูถูกน้ำตื้นนะพี่น้อง
มันมันตีตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าดูถูกน้ำตื้นครับ
อธิว่ามันมันเอาสร้างมาใส่อธิว่ามันตีตีโอนอยากจะรุ่นนี่ละ
อย่าว่า
อย่าอย่าอย่าดูถูกน้ำตื้น
อย่าวะ
ข่อยเฮ็ดมาและได้สอง
อย่าบอกจำข่อยบอกแล้วข่อยบอกแล้วว่า
ข่อยเฮ็ดมาและได้สองคนน้ำตื้น
ไล่ล่องน้ำตื้นเบิ้งก่อนจังวะ
ข่อยเฮ็ดมา
เอาเบิ้ง
เออ
เอากระสร้างเอาปิดเด้อเอามาปิดเด้อ
ปิดดิ
โอเคครับเออ
ข่อยเห็นบ่ข่อยเฮ็ดน้ำตื้นมาเลย
ท่านนี่ก็แล้วแล้วครับเพิ่นกำลังจะปิดปากแห่แล้ว มามาลองลงบันน้ำตื่นเฮาครับจะเป็นยังไงครับ
ล่องน้ำตื้นครับ
น้ำน้ำตื่นไหม
เอามัดเอาหาเบิ้ง
มาแล้วบ่มาเลยเอาเลย
ไอ้ต่อ
ต่อด้วยนี่
ต่ออย่าง
ตูดตูดเผาแห่เข้ามาเลยเอาออ
มันอยู่ใกล้บ่
อยู่ไกล
กว่าสั่นขาดเด้แห่
เดี๋ยวเหยียบกลางๆแหก่อนเพราะมันปลามันออกด้านข้างครับ
โอ้แหน่หลายเนาะยังหลายอยู่
แห่ยังหลายแล้วบ่ได้เราทั้งเผาเลย
เนี่ย
กลางไหม
หาเห็นมัน
ยำต้องเห็น
ว่าน้ำมันตื้นก็เลยบ่เอาออกดีบ่แห้งปานใด
น้ำตื้นมันหาเห็นบ่อยู่ดอก บ่เป็นหยังดอก
เอา เปิดปิดแหแล้วครับอันนี้มาลูดเบื้องปลาเฮา
ปลาตอง ปลาตองตัวใหญ่ใครอยู่
เออมันตัวใหญ่ตัวนี้ของปลาตองเท่าไหร่มามันก็สิ
ขนาดน้ำตื้นเด้
เต็มกระสังเร็วเลย
ตัวนี้ก็น้ำลึก
น้ำตื้น
อันนี้ละที่ว่าส้นๆให้นะส้นแบบหูซึกนี่แสดงว่า
น้ำเลิกมันต้นหน่อยย้อนมันแล่นใกล้มันจอย
มันหูจักผ่านจ้าหน่อยไปตัว
จะบ่เมียนข้อมันเลย
หมอเป็นเหยียบได้เนาะ
ถ้าจะได้บินมากคือนกเจ้า น้ำตื้นๆนี่ละพี่น้อง
ใช่
อืม
สู้นบ่มหันบ่
สู้บ่
ฟัง
น้ำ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 เมืองแต่อยู่ติด
ฟังได้
นั่นน้องก็สู้ครับนี่ถ้ามีขึ้นมา
เอ้ย
ปลาตองอีกแล้วครับเป็นปลาตองครับ
ปลาต้อง
น้ำตื้นๆป้าตองว่ะ
ไอ้กระสัง
เป็นปลาตองครับน้ำตื้นๆ
เคยได้มาละตัว
ตองเนาะ
เออ
งามอยู่
เคยได้มาหลายเทื่อได้ปลาตองปลาตอง
เออ
โอเค
โอ้
ปลาตัว
<laughs> ไปลุ่มๆมาตัวนั้นเตียว่าซุนๆอยู่หันไปลุ่มๆไปโตๆไป
อืม
อ่าทางกลาง
มันสู้อยู่
ลุ่มๆเออลุ่มไปโตๆไปก่อน
อยู่หม่องใด เอียงโขเปี้ยวกูว่ะ
ปิ้ง
หมดหยังบ่มวนปิ้งดอก
<laughs> วิ่ง
แม่ง
ไป
พออยู่กลางแหครับ
ใหญ่เติบอยู่ได
ได้บ่
โอเค
ได้แล้วยัง
บ่
ลุ่มๆลุ่มๆกันโหลดสามคนนี่
ว่างๆนี่ละเห็นบ่ เห็นบ่
บ่ว่าปรุง
บ่
โอ้
เรียงอยู่เว้ย
ไอ้ว่างๆนี่ละ
แหโพงแหบ่ทันได้เหยียบนำ
แหปรุงอยู่
เห็นบ่
เออ
มันนุ่มเนียมอยู่
เห็นบ่
ต่อตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลุ่มๆกันก็เห็นครับพี่น้องครับ
ต่อข่อยย่อย่อออกจากต่อเด้
อุ้ยต่อต่อต่อ ต่อ
ข่อยย่อจากต่อมา
ไห้
ต่ออยู่นี่
มันไปทางไหนมันส่งทางไหน
มันเร็ว
สิ
ป้า
แต่เด็ก
หูบ่
ยังแห้ง
เร็วแห้งว่างๆนี่ละ
สิหูตัวมันไปทางไหน
ผู้สู้นตี
ป้ามันแห้งอยู่
มาให้พี่ละ
สู้นอยู่ใส่
หันส้นสินะเป็น
แต่สิอยู่แถวๆนี้แล้วมันไปมาไป
มักมักเป็นปลาคอ
บ่หนีบ่ใกล้ขีดเขตไปได้ดอก
ซื่อๆได้มันก็ไปบ่ได้เท่าใดดอก
ตู้ไข่ๆอยู่ได้ล่ะ
อืม
อยู่หันละ
วังต้นข่อยเอาขี้เหลืองแยออกข่อยก็สู้น
นั่น เห็นบ่
เอียง
ได้แล้ว
เอียง
อยู่บ่อยู่บ่
เอา
อยู่บ่
อยู่
เออ
<laughs> บ่บ่ปากเลย
อยู่
ปานนี้บ่จังถึงกึกกึกกึก
เอา
เนี่ยเหมือนป้าตองบ่
ปลาตองโอ้ปลาตองกับจ้างมันแต่มันใหญ่ๆวะ
เอาสั่งตัวใหญ่
เฝ้าเฝ้าอยู่
เออ
ถ้าเอาได้อ่อนเด้อ
แม่นอยู่ดอกเอ้า
อยู่ได้อ่อนเด้อ
ตัวใหญ่เติบอยู่ได
โอ
อันแม่น้ได
ป้าตองมันอย่างงี้นึง
เออ
แมวใหญ่มันได้อ่อนเด้อ
เออ
เผาทั้งพี่
ตัวนี้เลยเดี๋ยวก่อนให้ตีนมัน
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นที่รับไปเอาในหมอ
ตีมนพี่
ปาดมันคือไก่แท้
กระสังพออะไรกระสังพี่
ไอ้ใกล้แห้งอยู่บ่พี่มาตีมันอยู่วางผิดว่ะ
ฝุ่นละ
อยู่
ครับมันเป็นเป็นปลาตองเออในอ่อนนี่ละ
นั่นอยู่ทั้งหมอโอน เป้ามันอยู่ในหมอโอน
นี่ประมาณนี้ละเออ
นี่อยู่วางข่อยนี่ก็มี
อืม
เออเอาไปเออ
เดี๋ยว
เออมันคนละโตกันดอกที่ร้านขันไปใกล้ปานนั้นของเจ้าซุ่นอยู่กว่าพี่
ถึงแล้วล่ะ
มาตรงมาพี่
มันสู้อยู่วางใด
มัน
เอา
แถวนั้นบ่
ตรงมาพี่ละ
เอาลงเลย
มาแต่พี่ละ
เมียนมันเลย
เพราะว่าต้นต้นต้นนั้น
มันหลุดง่ายเด้อห้องบอกคนก่อนมันหลุดง่ายเด้อปลาตอง เดี๋ยวก็แห้งเลยมันน่ะต้นใหญ่มันมันมักดินเฮ็ดขนาดก่อน
ยิกแก้มมันไว้
เนี่ย
ปลาตอง
โอ้ ใส่ด้วยกันเลยครับพี่น้องครับ
เปิดกระสังให้ไหม เปิดกระสังเนี่ย
น้ำตื้นๆมันจังสีข่อยเฮ็ดมาแล้วได้สองคน ปลาตองปลาตอง
อันนี้เป็นปลาตองครับ
เออ
ต้นนั่นล่ะ
สะสมไปเรื่อย
ว่าเป็นตัวใหญ่ได้น้ำตื้นๆปลา
เฮ็ด
ต้นนั่นล่ะมันต้อง
ตอง
นิกตินคือเก่าแล้วบ่
มือหายากพี่น้องเอ้ย
อืม
ทำพี่น้องนำนำได้แล้วครับ
สร้างสิได้แต่ละโต
น้ำตื้นๆสีหลายแต่ปลาตองนี่วะ
มือหาง่ายมันก็
กลัวเคยได้
นี่วางนี้ยังพูดอยู่ดอก
เดี๋ยวกำลังจมกำลังจม ก็เห็น
เหยียบอะไรมาถ้าฝุ่น
ครับพี่น้องครับเอาเพิ่นนำพอป้าครับเด้อ เดี๋ยวมาเราหลุดเมืองไปอีหยังตั้งหนอกกับมูลตั้งบุญ
นี่ก็ตัวนึงคือกันเลย
บ่ให้บอกได้กันลงครับ
มันเริ่มขุ่นแล้วนะ มันเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นว่าต้นนี้ก็
เออเป็นประคองครับ
ว้าวเดี๋ยวมาคออีหลี
ตั้งให้ที่รัฐเนี่ย
ว่าเลี้ยว
น้ำตื้นมันสิได้ปลา
ประคอง
เออ
ขอ
เพราะกาสิได้
ปะคออีหลียังวะ
ของงามๆเลย
ประคอง
เออเจ้ามาได้ปะคอเลย
งามเติบเด้
โอ้ยนี่ปลาขอเว้ย
ไหนวะ ต้นนั้น
ปวดยอด
บ่
โอ้ปาดตาย
อืม
อ๋
เจอ
ปลาคอพะนะ
อน้องกันปลาขาวกี้ครับ
เอา ตัวนั้นปลาขาวอ๋อ
ว่าว่าต้องมันเสีย
เออให้ปลาขาวมา
อืม
เดี๋ยวเบิ่งทั้งพอวิรัตครับ
มันมาอยู่รอๆต่อ เดี๋ยวจะเอาออก
คนยำบอดีได้ในต่อ
ปากกาปากกา
ปากกา
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ปลาดียังค่อย
เอออุ้ยได้ได้หลายเติบอยู่ตื้อ
หาขนาด
ปากกา
หาปลาหนียังค่อยฝ่อในปากกา
แต่ไข่อยู่
ว่านี่
กะเดีย
น้ำตื้นซ้ำนี่ก็ถือว่าได้อยู่ได้
มาแล้วเห็นว่าอันอันปอดปอดจังสิมันสิมาพอปลาคอปอดปอด
ถือว่าได้อยู่เด้อ
น้ำตื้นไรบ่เมื่อยก็ถือว่าได้
ปะขอปะต้อง
อืม
อยู่ซ้ำ
ปลาคอมาอีหลีซ้ำ
ถ้าไล่สำนีมันบ่เมื่อยเด้
มันบ่เมื่อยบ่เมื่อย
ถ้าได้สำนีก็
ปลา
คือน้ำเด้อ
พออยู่
คอ
สุไม่ไล่สุไปขามไม่สีไปก่อน
เหยียบป้าเว้ยเหยียบป้า
โอ้
เหยียบป้าเลย
ให้เราหลายตัวเลยไปท่านไหนเด้อจ้าจ้าท่านนั่นเด้อ ไปท่านไหนเด้อ เออ
ไปบ่ได้อยู่นี่
ปลดเลย เออ เอาก้าวขาไปนะ
โอ้
โอ้เปิดทางสมุนเนาะ
ยำเลย
เออ เหยียบแล้วก็บ่ถึงได้หนึ่งก็ขึ้นดิน
คนบ่เหยียบ
ให้โค้ง นี่ได้แล้วเฮ้ย
ไปสัตว์ไปสัตว์จีจวด
นี่ดากแหลมเลย ไปยี่ยวดมาจีจวดเท่า
เอาเอาถุงไว้นึง
นี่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 จ้ะ
สะสมไว้เมื่อนี้ป้าบ่ได้ได้จี้บ่หอยหรอ
เมืองบ้านนี่ครับบ้านที่ป้าส้นๆคนหนาแฮนี่เป็นไง สิเป็นตะพานมั้
แหเพิ่งใส่บัวหลายเดี๋ยวตัว แห
ต่างมันจอกมันหลาย
จอกหลาย
มันก็สิดูมาได้
โอ้สิได้โต๊ะไฟไฟเนาะสิมาบ่เนาะ
จากแล้ว
มันเนี่ยใกล้ไปเนี่ย คันคันเออแบบลัดหนากันคนลัดคนใกล้ๆนี่มาอยู่แล้ว
มันอยู่ใกล้มันเป็นหยัง ลอยไปกับบ่ได้อันจอกผีบ้านนี่นะ
เอาออก
จากหยังตัวหยังตัวไก่
จ้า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 เบิ่งเด้อมองเพิ่นขึ้นว่างั้นน่ะ มองหัน
ไอ้ยามันนี่เนี่ยมันเค็งแห้งอ่ะ ยังไงอยู่ในจอก
เอาบ่ได้ดอก
เอียนขึ้นมาในจอครับเมื่อกี้
ตัวพอหนุ่ม
ว่าแต่ถึงป้ามันเปิดกล่องมาเลย
เอาออกกันเบิด
เอียนตัวเท่านี้มือเขาออกหลอดตาแหไปแล้วล่ะ
แน่นั่นได้ต้มแกะ
คันเอาได้มันสิเป็นหยังมันบ่ได้
เออดี ต้มทั้งโตเสียบยอดปีหลายๆ
โอ้
ตบเป็ดหน่อย
ต้นเสือมันแสบทีตัวมันบ่ได้แสบคือหยัง
โอ้ออกง่ายดีครับพี่น้องอันนี้มันเป็นจอกนะครับเด้อมันลอยออกลอยออกเลย
เอาออกไปรัดออก
บ่ได้หมูน้ำลงไปคั่ว แหนยากเลย โอ้นี่นี่นี่อันนี้
ได้
เอาไปเอาไปเนี่ย โอเค เดี๋ยวมารอลุ่นปลาว่านนี่ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเอาจอกออกก่อน
เอาเอากระสังเอาหยังมาไว้ด้วย
จะตั้งมาใครนี่
มันมีปลาส้นคนอยู่ครับพวกปลาไทยพวกปลาอย่างนี้แหละมันส้นอยู่แต่เบิ่งว่า นี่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 เดี๋ยว
บ่ฮู้
ปลาไทยอีหลีกันได้ไงซ้ำนี่
อยู่ไหว
เอาไปทำมาไงเอาเลย
ใช่เสร็จละ
อ่า
ออกมาออกมา
บอกมันเราเขาก้างแล้วเขาก้าง
บอกเขากลาง
ต้องกันเพิ่นต้องปิดจอมก่อน
ปิดน่ะสูนกูอยู่
เนี่ยนะมันต้องต้องปิดจอมก่อนน้ำเขาก้างอย่างเดียวเลยถ้าต้องเหยียบก้างก่อน
ชอบปิด
เดี๋ยวคนบ่ทันได้
นี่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 
โอ้ยชอบปิดยังวะ
เนาะมานี่เรา
นี่ดิ
ออกออกล้างเหรอ
ตัวนี้ป้าอย่างหมดตัวนี้หน่อย
บ่บ่อ่อนบ่น้อยแล้วตัวใหญ่อยู่
ตึกตึกตักตักแล้วล่ะ
เออตัวใหญ่ๆอยู่
เอาบ่ตัวนี้
เอาเลย
เอาแล้วเนาะ
ลองก่อน
<laughs> เมียน
ต้องรอคำสั่ง
เป็นป้าเอาเบิด
อืม
บ่ต้องรอคำสั่ง
เอาบ่บนได้แสดงว่าปลาบ่ใหญ่แห้งปานใดบน
เล่นถึงหนาว
เอาขึ้นเอาขึ้นมาเบิ่งก่อน
มื้อนี้เล่นถึงหนาว
ตอนนี้ก็น่าปิดแหเฮาต้องรออีกข้าวหนึงพุ่นแหล้วครับ
เหยียบตั้งๆให้มันก้าวไปข้างนอก
อ่าจ้าหมดเอาเลย พอพอก็สร้างมันลอยๆไปนี่เดี๋ยวเอายังไง <laughs> มึงโดนแต่ไอ้โอ้พี่พี่โอ้
โอ้ย
อะไร
บ่ได้
นี่
เดี๋ยว
มาอีหยังไงวะ
เคยเห็นบ่จับปลาสองมือ
เอ้ยสองตัวมาเอาเอาไปเอาตัวนึง
ตีธวัฒน์ ตีธวัฒน์ไปเอา
มามาอยู่ด้วยกันเลย
เอาตัวนึง
ปอตองทั้งสอง
ไปเอาไป
ปอตองทั้งสอง
ปะทองเรื่องสองวะ
มันหลุดเข้าไปทางนี้แก
อันไหนเพิ่นเอาก็เด้อครับเด้อ
นี่จับด้วยมือยาวก่อนนี่ นี่เอา
มันหลุดแล้ว
เอาคนละตัวจับไปตัวหนึ่งเอา
เออเอากันละตัว <laughs> เอาปลาสองตัวเลย
เอา เดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันดิ
ปลาปลาปลายังอยู่หน้าเงี้ยละปลาไทยละ
อยู่ในกลาง
อุ่นส้นอยู่
หนักหลุดลูก
รู้ยักษ์ตัวน่ะ
นี่
ตัวเด็กยังอยู่ไหน
ได้ปะ
ตัวนี้มันของ
ทันปะ
มันหลุดอยู่นี่ละมันบ่ได้ไปใส่
นี่มันมัน มันของหัวมันออกง่าย
จะออกเลย
มันคอพอหน่อย
ปลาคอปะโอ้ปลา
โอ้ป้านี่ประจน
ปลาจน
จนหน่อย
ตัวโจดีๆเปิดที่แหฟ้าอื่นสิออก
ก็เลยเอาไว้หันก่อน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไล่มันไปหา
แม่เขาญี่ปุ่นเนี่ย
แหอยู่พุ่นบ่ นี่นี่ไล่ติ้งข่อยอยู่
จับให้อยู่เลยปะต้อง
เดี๋ยวก็สั่งก็สั่งก็สั่ง
ดินแห้งเลยวะ
ตัวใหญ่
ละจับให้อยู่เลย
มันมันมันสิมันสิยิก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 เกมเกมจะน้อยเด้อมันสมันดิน เอามือเอามือกอบปลายหางมันอีกมือนึงอ่ะอยู่
เอาให้อยู่เลย
อืมอยู่ใต้ป้าติ้ง
พอตัวเอาปล่อยถิ่มรถได้
ฮะ พอบ่ท่านนั้นพอบ่
บอกว่า พ่ออยู่มันแห่งอยู่กลางแห
บ่เออท่านนั้นพอป้ากันครับเดี๋ยวเพิ่งป้านี่กันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
จับนัดจับตั้งหัว
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าบอลติ้ง
ไอ้บ่
นี่ตัวมันนี่นี่ลอยอยู่นี่
ไอ้บ่ทันได้อยู่บ่
นี่คือบ่มา
เออไอ้ของตัวนั้นนี่ตัวนั้นนี่
เอาตัวเฮ็ดหยัง
จกเข้าไปดิ
เอาบ่ทันได้เอาเฮาว่าให้ตัวเอา
นี่มันเอาไปไหนนี่มันอยู่ทางสูงนี่
จกเข้าไปจกเข้าไปดีๆจกเข้าไปเอาขึ้นมา ท่านไหนพอป้าให้พอป้าเพิ่นเอาขึ้นมาบ่คน
ไปว่าให้มัน
อ่อนอ่อนปัญหาให้เขาเลยเด่นนี่
เอาออกยังตัวนั้นตัวนั้นออกก่อน
ซ้ำใดโอ้มีใส่อยู่ครับ งามอยู่
ตัวเฮ็ดจังได๋ล่ะมื้อจ้ะ
โอ้โหเอาออกยัง
ไอ้ต้องโตอยู่ยืนบ่
ยังในมืออ่ะนี่
บ่
นี่อยู่นี่นี่นี่ยิงหัวออกขึ้นนี่นี่
เออถึงมาเลย
นี่
นั่นเออหลอบหางไว้เท่านั้นก็แล้วโอเคครับ
เปิดนะ
มาถึงต้นนึงต้นนึง
ฮะ เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอนตามไปเดี๋ยวเดี๋ยวปีกสร้างนะปีกสร้างเอาเนี่ย
จับบุหูเลย
จับมันนะ
โอเคครับบนเอาปล่อยอีกตัวนึงครับ เออพอดีเลยจังหวะพอดีเลย <laughs> อ่าแต่เบิ่งครับเป็นไปไทยละที่อ่อนเหยียบๆอยู่ส้นนี่
มันอยู่แถวนั้นละบ่ได้หนีแต่ว่าต้องคือประคอ
เฮ้ยปากกาใหญ่ครับ
โอ้ย
ปากกา
ไล่นั่นถือกัน
ถึงได้กรรมการเนาะคนบุญนี่
แต่ตา
ประกา
ขนาดบูดเอามาไทยแท้ๆยังไม่ได้ประกาศ
เออ สำหรับปลาไทยนำบ่ทันพอบ่คนนี่
กับประกาศ
ช่วงที่ถือกันแท้กับประกาศ
ปากกานี่หายากเติบเลยครับพี่น้องมัน
ช่วงมัน
บ่สำเร็จสนิทจับมันบ่ค่อยได้มันเร็วกันเลย
เร็วเลย
เออเพิ่นเพิ่นไปคุ้มได้
แต่วังหันมันบ่แม่นป้านี่ดอกที่ลัดวังหันคันบ่แม่นป้าคอกับป้าไทย
รักอยู่เมืองใดหรือเปล่าไป
ที่
เดี๋ยวปลามาเรื่อยเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราติดตามมึง
ละ สู้ข่อยอยู่ได้แต่เอาลง
กับบ่ได้สู้อีก
แต่ว่ามันจากตัวหน่อยตัวใหญ่หมูมันตำปกไป
ข้างกลางมีคนหาบ่ได้ข้างกลางไง
เป็นป้าอย่างเดียว
บ่เป็นปลาตองกับปลาอีไทย
ไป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 
อันนี้อะไรคุมเอาเป็นตัวโตไปตัว คุมมาเป็นตัวโตไป
ตัวหนึ่งตัวนึงไปยัง
เฮ้ยได้ปะอ่าได้ละพอได้ปะ
สู้อยู่
อ่าเพิ่นลงแล้ว
เอ้านี่ก็สิลงคือกันล่ะ
เออลงเลยบ่ยังลงไปพร้อมกันนี่แหละ กับลงสองคนนะครับได้พี่น้องได้ตอนนี้พอป้าสองคนครับ
มันแล้วพะยะค่ะ
แต่เพิ่นเหมือนเหมือนตัวใหญ่อยู่ในประเทศไหนตาตัวใหญ่ เอ้า
มาไทยเลยตัวนี้
ปะตอง
โอ้ ต้องครับต้องงามอยู่
ตองครับปะตอง
น่าโอ้ยังมีมีแต่ปลาตองว่ะโอ
นานปะตอง
มั้น
ตองกัน
ไล่ได้สนมทั้งๆเด้ก็ก็ต้องสิลง
ก็ยังดีก็ยังดีตัวที่อ่อนเหยียบบ่ทันได้ขึ้นมา
เห็น
แสดงว่ายังมีอีกอยู่ปลาไทยนั่น
ไอ้ที่ตอง
แน่
นั่น
มันไปอยู่
อ้าวได้
เอาเอา
ฮะได้อีกแล้วบ่
มา มันมันอยู่
บอกว่าแต่ได้สองกันได้สองคนดิ
บ่ ไปถ่ายเบิ่ง มาหาเบิ่งอยู่หั่น
อันนี้คือนาแฮครับพี่น้องครับนี่นาแฮนี่รักดัง
ปลา
ปลามันมา
ปลาไทยตัวนั้นล่ะ
ปลาลบปลาลบ
ปลาไทยบ่
แม่นละนี่มันตรงนี้เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
น่า
งามงาม
เออยังว่ามีมันยังมีอยู่
ไอ้กระสังในที่รัฐ
อ๋อเลยเว้ยพ่อเลยเว้ยป้าอีไทยเลย
มันยังว่า
ป้านนี่จะคอยพอต้น
ปลาอีไทยต้นแรกครับพี่น้องครับต้นใหญ่เลย
เบิด
สมคำลำลือหวยนี่ครับ
โอ้ยตัวนี้เนาะ
ไอ้ต้นมีแต่ต้นสำกำปั่นยังไง
โอ้กันได้จังซี่ของคือว่าหั่น
จบตัวนี้
เบิดมือเท่าคำจะคอยพอตัวเดียว
คือว่าน
เบิดมือเห็นหน้าป้าไทย
มือว่านจังซี่
อืม นี่นะพี่น้องเนาะปลาไทยแต่ละตัวมันมันตัวงามดีเด้ปลาไทยหวยนี่ผมมักอยู่ ปลาไทยสีทองทองเนี่ย
นี่เลยป้า เบิดแสบตอนละป้าไทย
มาแล้วตัวนี้ละยังมาเหยียบถึงหลังมันอยู่
ไปเฮ็ดจังไดก็แสบ
เออ
บ่มีแล้ว
แทงว่าเท่าบริเห็นต่อเลยบริบริรุ่นต่อเลยเด้นี่
มุ้ยแล้วบอกมัน
ว่าเอาตัวนี้ขึ้นแล้วเด้
มีหมูมัน
ว่าเหยียบถืออยู่ยังวะ
มันต้องมีหมูมันแน่
หมูมันบ่มีวะ
อย่าเว้นว่ามีหมูมัน
บ่มีตัวเดียวนะ
หมูมันบ่มาบ่
โอ้
เอาวะ
มันต้องมีหมูมันแน่
มันดึกดึกกันตื่นตื่นเนาะ
เห็นเราปอคออยู่หั่นมันสบตาเห็นบ่
อันนี้มันก้างหวยเด้ โอ๊ตอาจารย์อาจารย์อาจารย์นี่ว่าตัวนี้แหละจ้า
ป้าอย่างอยู่ในแห
ใช่
ป้าหน่อย
ขอตัวนั้นแหละ
ใช่
ป้าหน่อยอยู่ในแหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีใส่อีใส่เลยในนิโปอีใส่
ไหนอยู่วะ
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่
ป้าผูก
เออ
เนี่ย
ซ้ำป้าติดด่าง
เออ
เอา
เออมันอยู่วางนั่นล่ะมันโดดออกยากได้
เห็นป่ะ นั่นแหละนั่นนัดเดียวนี่
มันยากเติบ
ไห้
เอียงเอาเหยียบให้ตัวตัวเอาทาเบิ้ง
มันสบตาดิ มันออกยาก
เออนี่นี่นี่เอาเอานิโปหนีบไปอยู่นี่
แต่ว่าตัวอันที่ว่าเอาให้ที่รัดเอาวังหันบ่ทันได้เลยเนาะป้าหยังวังหันเจ้ามุดลงไปกับว่าปากกา
นิโปหนีเลย
เป็นป่าหยัง
แต่ข่อยให้เจ้าเอาวังหันมัน
ตัวนี้ป่าหยัง
ฮะ
บ่แม่น
คือจะเป็นปลากาไป
<laughs> เป็นปลาไก่แล้วเนาะ
ปลากาอยู่เลยเด้อ
ได้ปะ ได้แล้วมั้ยเอาเอาเรื่องลงเลย แต่น้องนี่โต้ต้นนี้เห็นแล้วได้ปลาบูนะครับเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันขึ้นมาในในในดอกจอกตอนนั้นออกแล้วแต่มันเห็นรุดลงไปคือเก่า แต่ปลาบูนะปลาจน
ปลากาอีหลี
หัวมันเลยออกบ่ได้
ปลากาอีหลี
เขาสองสั้นเบิดมัน
เดี๋ยวปาก เดี๋ยวปากกาอีกเหรอ
ประกาศอีกแล้ว
คนประมาณปากกา
หัวหัวมันสมสองสั้นเลย
ว่าไปคอยปวดออกมาคอยปวดออก
ออกไปได้
มันต้องอ้อยได้
พอแล้วต้นขึ้นแฮ
กัน แม่นบ่มันสิ
เออจะคอยเอาขึ้นก็ได้เอาไว้หันก่อน
น้ำมันพอบ่
พอมันออกมาได้เลยมันตายแล้วนี่
พอมันก็อยู่หันแล้วมันซบตายอยู่
บ่จากแต่ยันมันสิไปหมอง
บ่บ่ไปบ่
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งปลาดาดปุ่นครับ อืมเอาเฮ็ดเอาง่ายๆบ้านสองบ้านก็ได้ประมาณนี้อยู่ครับ ปูแต่ปลาต้องมันนี่งามครับไปไทยก็โตงามอยู่แต่แต่อันตัวเดียวคนละ
ได้หน่อยโพดมื้อนี้
เออได้หน่อยโพด
แต่แม่นได้หลายโตแน่ของ
ปากกากับตัวงามเลย
ปากกาตัวงามอยู่ตัวงามหลายตัวอยู่ปากกา นี่ครับปากกาเฮา
หลายตัวเปลี่ยนอยู่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสรุปมาเรื่อยๆครับ
นี่ไง
นี่ทุกคน มันที่ไปไทยเพิ่น
หลายตัวอยู่ดอก น่าโอ้ปากกาตัวนี้ตัวนี้
นี่นี่โอ้โหปากกา
น่า
อืม
ฉันได้ได้เป็นปากกาเนาะ
แบบ
นี่ครับนี่
โอ้หลายตัวครับ
โอ้โห
ไหลป่า
ได้หอยด้วยครับหอยก็มี
ไหลป่าได้ปากกา
โอ้ยหอยโขงก็มี
ได้น้อยเดียว
เก็บเก็บเอาหัวหอยออกไปไว้เถอะจี
โอ้
หอยโขงมีแต่หอยโขงเนี่ยตัวนี้
อืม
เอาหอยเอาไปลงไฟ
เอาหอยไปใส่ไฟเลย
แต่หอย หอยโขงเลยตัวนี้อุ้ยยะ
บ่ต้องไปยังไปเก็บไว้เบิ่งมันหลายปานใด
อืม
เงินปลาเขาเก่งมา
อืม
มาแต่จี
ปลาตองมันสูเด้อมันบ่ตายเด้อปลาตอง
เอาปลาเขาเก่งมา
โอ้แต่หลายหลายอยู่ได้นี่
เสียดายบ่นี้มันจะไปตัดได้ต้มบ่
อืม
หลายอยู่แต่มันเด็กมันออกมันสิพ่อบ่
เอาไปตัดต้มเอาแต่จีซื่อ
จีติ
แต่หลายซ้ำเมื่อวาน
ทั้งจีทั้งหยัง
เก็บซ้ำเมื่อวานนะ
อืม
มันต้มมันเป็นออกแล้ว
ปลาหน่อยมันได้หลายอยู่แต่บางปีมื้อวานถ้าเฮาได้ปลาไทยตัวใหญ่
นี่ครับก็มีประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
เออ
อืมก็ได้สิแบ่งออก
อืม อืมก็ได้ไปกินแรงอยู่ดอก
เออ
แต่เฮากินตัวหน่อยมัน
เออแม่นอยู่
อืม
เกี่ยวผักหนึ่งไว้ในแค่ครับ
อืม
มึงเออ
ธรรมชาติ
เอามันหยอดมาเบิ่งน้ำงามเลย นี่
มาลาขี้นกเด้อ
หมากมะละ
ผักใส่หมากมะระขี้นกครับ
หมากมะละขี้นก
อันหยอดมัน
พื้นบ้านเกิดเองครับ
เอาหานี่จะเขาไปในป่าได้ยังอีกครับไปหาเบิ่งผัก
ของปลา
แต่ยางห้องยางผ่านโกกระเด้ามาอยู่บางหันครับเดี๋ยวไปเก็บกระเด้าอีกไปเก็บผักอันนี้ก่อน งามๆเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับเมนูเขาครับเมนูแรกเมนูจีจวดแล้วก็
จวดน้ำจวดน้ำ
เมนู
ต้ม
ปลาเห่า อืมตัวอย่างนี้
อืม
ตัวใช้
เอาไว้ถ้าใส่
กลางมา
ใส่กากใส่ยังไป
ด่างใส่หยังไปหั่นละ
เด้อครับพี่น้องมากินข้าวแล้วกันนะครับเด้อ
กินข้าวในกันพี่น้อง คำเลยมื้อนี้
สดมันหอนเลยด้วย
มาห่วยต้องได้กินจีจวด
เบิ่งผักเบิ่งหญ้าครับเดี๋ยวไปเก็บผักกระเดามาเบิ่งนี่ในปลานี่แต่ของปลาล้วนๆครับ มาใส่มันละขี้นกครับ ขนาดคือกัน อันนี้ของน้ำนี่นี่
เนี่ยเนี่ย
ของโมเมนของปลา
ของน้ำ
ของน้ำมัน
ของน้ำเอาก็เอาขึ้นมาหัวโกด
ของแสบอยู่ในผมมักเด้อ
เออ ไหนแต่ภูมิมา
อืมเอา บ่ได้ซื้อพ่อนดอกผักอยู่นี่
อืม
ของพี่เบิดหาเกี้ยวในหัว
แหนางแหนงมาจอก
เกิดได้ของ
มาละนะ
กระเด้าบ่มี
อืม ยันแต่
กินอะไรเสียย้อนหนันเลยเขาปลาเล่มเลย
จีจวดนี่ยันแต่ว่าเลิกซ้ำกันครับอันใส่ด่างเด้อ
ก็หาปลาอยากจวดยังหาปลาอยากเลยนั่นถือผงให้กันด้วยนี่ มา สอนมันเลย
หาปลาในแหยากหาปลาในในหมอยากกลัวเด้อบัดนี้มันเลิก น้ำเลิกแห้ง
ไม่มือเดี๋ยวปลากระเดา
อ่ะ เสียบตัวบ่
แกงปลากา
นี่เดือกปลากามาแกง
ตักเข้าไป
พวกปลาคอปลา
อย่าง
ไทยไปยังก็เห็ดจีจั่วไป
ถือตะพัก
อันนี้ก็เหลือจาก ที่แบ่งกันไปกินบ้านนะครับเด้อ แบ่งออกแล้ว เอาพวกตัวหน่อยมาเห็ด
แบ่งกันพวกผู้ได้เฮียนได้กินเนี่ย มันบ่ได้มื้อนี้ ไอ้บ่หลาย
มาหากินจังซี่ล่ะ
อืม
บ้านนอกของหน้า
ซ้ำได้เกี่ยวเห่า
เตียนผักกระแยงมันสิเก็บมา นั่นเป็นกระแยงกู้กระแยงหยัง หรือบ่บ่เก็บ
แต่ยังดีอยู่
กินเลือกแกงปลา
นะ
แมนอยู่นี่
สิได้อยู่เลย
เอาออกไปตักวันนี้แน่
แซ่บแล้ว
จะได้มันได้
อืม
อ่าอย่างไรตัวบ้ามันน่ะ
สูตร สูตรตอนออกนะ สูตรเอาอะไรสูตรไม่พูดสูตรน้ำอะไร
ติดหนำ
มันหอนๆมันก็สดแสบนะเว้ยนี่
โดดเอาตอนมันออกไปปอก
โอ้ถือตัวหอยไว้เอาไว้กับพื้นก่อนโอ้สอนมันอีเดียวสอนกันดิ
งมเลิกพอดี
มานี่
อืม
อันนี้สิแซ่บเอาด้วย
เออ อันถึงใบสามใบสี่ปะนี่บ่แซ่บบ่หูเบิ่งแล้ว
มื้อวานเขา อยากโม่วะ คือข่อยบ่อันนี้
มาทำมาดีแล้ว
มื้อนี้ก็
มันก็หิวเพื่อน
เป็นคำของวันเนาะ
มันก็หิวหิวเพื่อนแต่ว่ามันฝนตก
ว่าอุ่นหิวเลย
บ่อยากคือบ่ว่า
วัน
มื้อวานบ่อยาก
ยังว่าอุ่นหิวแห้ง
คุณน่าจะเรียนทุนไปเรียนมา
อันนี้ก็บอกคำแท้ดอกนี่ ใบสามใบสี่
สี่โมงแล้ว
สี่โมงบ่
เดี๋ยวคำเด้อ
ประมาณนั้นแหละ
ก็สิคืออยู่หรอก
อ่ามันขึ้นยามมื้อเช้าก็ว่าแต่
ถ้าแกถ้ากันไหลป้ามวน
ใส่ทั้งโต๊ะเลยบ่
เอาแม่ที่รัดเอาป้าออกไปปอกแน่นะ
นี่มันปอกกันนะทั้งตัว
เสียได้มัน เดี๋ยวไปอยู่บ้านเขาก็แกล้งกินใหม่เด้เขาบอกกินนั่นนี่เด้
เขาบ่กินอ่ะ
กิน
ต้องสดๆเนาะ
เขาแกล้งตัวใหม่เด้
ต้องแก้แบบสด
เขาบอกแกล้งตัวเก่าเลย
อันนั้นใส่เจ้าเสียทหาร
เอาไปปอก
ๆนะ
อืม เอาไปปอก
ใส่ก่อนสิกิน
อยู่ในหมอยัง